สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกทุกคนนะครับพี่น้องครับ ผมลุงธัชพารวยหวยไทยครับ วันนี้ลุงธัชมาพบมาเจอพี่น้องของเราในงวดวันที่สิบหก ธันวานะครับพี่น้องนะสิบหกธันวาหกสี่ครับผมมาพบมาเจอพี่น้องและวันนี้ครับผมจะมานำเสนอพี่น้องครับจะมานำเสนอ เป็นชุดสรุปทั้งช่องของลุงธัชนะครับ สรุปทั้งช่องที่ลุงธัชได้ลง และตัวที่คาดการณ์ว่ามันน่าจะมีโอกาสมาวันนี้มาลงให้พี่น้องดูครับ มาครับ มาดูในส่วนหลักร้อยก่อนอ่าฟังคำเตือนก่อนเนาะลืมลืม จะเข้ารายการซะเลยพี่น้องครับคำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้พี่น้องครับคลิปวิดีโอที่ลุงธัชกำลังนำเสนอท่านต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมขอย้ำว่าเป็นแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นช่องของเรานะครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัช Channel ครับ มาครับฝากและเตือนแล้วเนาะทีนี้มาดู ตัวช่องครับ มาครับ ในส่วนหลักร้อยงวดนี้ลุงธัชวางศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ สาม เก้า ในนี้ชอบสามครับวันนี้ผมจะให้สาม ผมจะวางสามนะงวดนี้มันจะมาไหมสามรองเก้าตัวรองคือเก้า ผมคิดว่าเลขหลักร้อยน่าจะเป็นเลขคี่งวดนี้พี่น้องครับดูในส่วนหลักสิบพี่น้องครับผมให้หก เจ็ด แปด เก้าแต่ผมชอบหก เจ็ด แปด ส่วนหลักหน่วย ให้สอง สาม สี่ เจ็ดผมชอบสอง สาม สี่วิ่งบนตัวเดียวผมให้วิ่งสี่ครับงวดนี้ นี่ครับ แล้วมาดูชุดสองตัวสามตัวพี่น้องครับ ชุดสามตัวครับ มีสิบสองชุดนะครับทั้งหมดนะเอ้ยสิบหกชุดหนึ่ง สอง สาม สิบหกชุด สี่ สี่ สิบหกแต่ลุงธัชจะเลือกมาแค่นี้นะครับที่คิดว่ามันน่าจะมีโอกาสมาผมเลือกสาม หก สอง สาม เจ็ด สอง สาม หก สี่ สาม เจ็ด สี่ผมวางไว้สี่หางเท่านั้นครับ สามตัวบนนะ หก สอง เจ็ด สอง หก สี่ เจ็ด สี่ หก สาม เจ็ด สาม หก สาม เจ็ด สาม เอาหกเอาเจ็ดเอาแปดนี่แหละพี่น้องครับมาวิ่งชนสองสามสี่เนี่ยแต่ลุงธัชตัดออกมาแค่นี้ครับอ่ะเอาง่ายๆแค่นั้นเลยครับ หกสองเจ็ดสองหกสี่เจ็ดสี่ครับตัวที่เลือกให้คิดว่ามันน่าจะมีโอกาสมาพี่น้องครับ ส่วนอีกหางหนึ่งถ้าใครอยากจะใช้ห้าหางนะ ผมให้สามแปดสี่ครับ นี่อีกหางหนึ่งคือสามแปดสี่ มามาดูในส่วนสองตัวครับ สองตัว ผมวางสองสี่หกแปดวางเก้าหางพี่น้องครับเก้าหางผมเลือกมาสองหาง ผมเลือกหกสี่กับแปดสี่วันนี้พี่น้องครับ เลือกหกสี่กับแปดสี่สองหาง นี้คือชุดสองตัวบนพี่น้องครับ มาครับและทีนี้มาดูเลขล่างพี่น้องครับเลขล่างงวดนี้นะ เลขวิ่งงวดนี้ผมวิ่งไปที่สามกับห้านะ สองตัวนี้คิดว่า น่าจะมีโอกาสมาหนึ่งตัวถึงสองตัวครับสามกับห้า และมาดูในส่วนหลักสิบครับ หลักสิบสองสามห้า นี่นะครับเน้นไปที่ สามกับห้า สองก็พอๆกันพี่น้องครับ เลือกไปสามตัวนี้แหละ ถ้าสองมาก็จะมีสองเจ็ดสามเจ็ด สองมามีสองเจ็ดกับสองแปดสองเก้าเท่านั้นที่วางครับ สองเจ็ดสองแปดสองเก้า และตัวที่เลือกให้มีเลือก ห้าเก้าสามเก้าสามห้า ถ้าหางเดียวเลือกสามห้าพี่น้องครับ สามห้า เนี่ยชอบสองชุดนี้ครับ สามเก้ากับห้าเก้างวดนี้เลขล่าง หลักสิบผมวางสองสามห้า สองเจ็ดสองเก้า ถ้าจะเป็นตัวสอดแทรกนะครับสองเจ็ดกับสองเก้าถ้าสองมานะ สองเจ็ดสองเก้า สองแปดมันออกไปแล้วผมว่าก็น่าน่าสนใจเหมือนกันพี่น้องครับเพราะว่าตัวเลขมันออกไม่หนีจากเลขเดิมฮะมันออกแปดสองแล้วอาจจะมาออกสองเก้าหรือจะมาออกสองเจ็ด หรือจะมาสองแปดก็เป็นไปได้ครับพี่น้องครับ แต่ตัวเลขที่ลุงธัชชอบชอบสามกับห้า ก็อยู่ที่พี่น้องครับ ตัวเลขมันก็จะมีอยู่เก้าตัวแค่นี้แหละพี่น้องครับมาครับมาดูในส่วนของเลขโต๊ดนะทีนี้ผมจะให้โต๊ดสามตัวนะครับ โต๊ดบน สอง สาม สี่ ห้า สองสามสี่ห้า หก เจ็ด สองสามสี่ห้าหกเจ็ด เลขคู่มีกี่ตัวมีสามตัวเลขคี่มีสาม สองสามสี่ห้าเจ็ด อ่ะแปดตัวหนึ่งครับเมื่อจับคู่ชุดพี่น้องครับ เป็นเก้าครับขออภัยพี่น้องครับเป็นเก้าแล้วกัน เมื่อจับคู่ชุดจะได้อยู่สามสิบห้าชุดและตัวที่ให้เน้นคือ เจ็ด และก็เก้าและก็สี่ครับ จับคู่ชุดได้อยู่สามสิบห้าชุดครับชุดโต๊ดอย่างเดียวนะ ให้เน้นที่สี่ที่เจ็ดที่เก้าครับ นี่คือชุดโต๊ดครับโต๊ดสามตัวบนสามสิบห้าชุด ชุดนี้น่าจะมีโอกาสครับพี่น้องครับ สี่เจ็ดเก้ายึดตัวนี้ครับในบรรดาเลขสามสิบห้าหางตัวไหนติดสี่ติดเจ็ดติดเก้าก็ลองเลือกเลือกไว้ครับมันจะได้กี่หางพี่น้องไปลองเขียนดูเนาะ อันนี้ก็คือชุดโต๊ดครับ มาครับผมทวนอีกครั้งหนึ่งครับก่อนจะจากกันหลักร้อยวันนี้ ศูนย์ สาม เก้าผมวางไปที่สามครับรองเก้า ส่วนหลักสิบผมให้หก เจ็ด แปด เก้าผมให้ วางที่หก เจ็ด แปดส่วนหลักหน่วยสอง สาม สี่ เจ็ด ผมวางสอง สาม สี่และให้วิ่งสี่ครับ คู่ชุดตัวที่ให้เน้นคือสาม หก สอง สาม เจ็ด สอง สาม หก สี่ สาม เจ็ด สี่ สาม แปด สี่ สองตัวที่ให้เน้นคือหก สี่กับแปด สี่ครับ ส่วนล่าง วิ่งสามกับห้า หลักสิบมีสอง สาม ห้าหลักหน่วยมีเจ็ด แปด เก้าเอาชุดนี้มาวิ่งชนชุดนี้ได้เก้าชุด และเลือกออกมาชอบห้า เก้า สาม เก้า สาม ห้า หางเดียวคือสาม ห้าครับ นี้คือชุดโต๊ดบนครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า ให้ยึดที่สี่ที่เจ็ดที่เก้าไว้ครับ โอเคนะครับมาครับสำหรับคลิปนี้คงจะพอแค่นี้นะครับก่อนจะจากกันผมลุงธัชพารวยหวยไทยครับขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้ลุงธัชด้วยดีตลอดมางวดนี้ขอให้พี่น้องโชคดีครับสำหรับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ